ใครกัน มีคนแอบรักแอบชอบอยู่ล่ะ รู้ตัวหรือเปล่า แอบ เพราะมองจากข้างหลังเนาะ แอบปลื้ม แอบรัก แอบชอบ แอบสนใจ แอบอยากเข้ามาคุย แอบมองอยู่เงียบๆมาสักพักละ อ่า นะคะ อยากจะได้ยินเสียงคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยได้ยินเสียงกันมาแล้ว เคยได้ฟังเสียงกันมาแล้ว เคยคุยกันมาแล้ว และอาจจะคิดถึงคุณ คิดถึงเสียงคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่แต่ก่อนคุณพูดอะไรเขาก็ไม่ฟัง หรือคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่มีใครยอมฟังกันเลยด้วยนะคะ บางเคสอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นฝันร้ายของกันและกัน หรือเป็นคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย อุ๊ย น่ากลัว หรือไม่งั้นกลับกัน บางเคสเขาอาจจะเคยมีชีวิตที่แบบมืดดิ่ง เหมือนอยู่ในฝันร้าย แต่พอได้เห็นคุณ เขารู้สึกว่าไอ้ความมืดดิ่งที่เขาเผชิญเนี่ย มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยให้คุณค่ากันมาก่อน ในฐานะคนรักเนาะ หรือเป็นคนที่คุณอาจจะให้คุณค่าเขานะคะ มากๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้คุณค่าคุณ หรือบางเคสบางกรณีนะคะ ไม่ ไม่เกี่ยวว่าไม่เคย ไม่ ไม่เกี่ยวว่าเขาไม่เห็นค่า แต่แบบบางเคสบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะเคยถูกปฏิบัติอย่างไม่เห็นคุณค่ามาก่อน อาจจะจากคนรอบข้าง คนในครอบครัว หรือความรักครั้งเก่า พอได้มาเจอคุณเนี่ยเหมือนเขารู้สึกถึงชีวิตที่มันสดใสสวยงามขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม เขารู้สึกขอบคุณนะคะ ที่คุณได้เข้ามาในชีวิตของเขา ขอบคุณที่เราได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกัน บางคนรักน้ำรักปลา ไม่ใช่ รักมีน้องแสนรัก น้องหมา น้องแมว เมียวเมียว เป็นทาสหมาทาสแมวนะคะ อืม บางคนเคยแบบไปมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายชีวิตของตัวเองเนาะ จนละเลยหลงลืมใครบางคนระหว่างทาง แต่ตอนนี้เหมือนเดินหน้า อยากจะเดินหน้าเข้ามาหาคุณ ไม่อยากจะแอบอีกต่อไปละนะคะ หรือบางคนคุณกับเขาเคยมี plan ร่วมกัน หรือบางคนพอเห็นคุณน่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีเป้าหมายด้วยนะ คุณเป็นแบบกำลังใจดีๆให้กับเขาอะค่ะ อืม บางคนชอบฟังเสียงเพลง หรือเคยฟังเพลงร่วมกัน หรือเคยส่งบทเพลงให้กัน หรืออีกนัยหนึ่ง พอได้เจอคุณได้เห็นคุณเนี่ยเขารู้สึกถึงบทเพลงที่สวยงามในชีวิตเขาด้วยนะ เออ เขาอาจจะใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนหรือเขาที่แบบว่าคิดว่าฉันคงไม่ได้เจอสิ่งดีๆแล้วแหละ สิ่งดีๆมันคงไม่เกิดขึ้นในชีวิตฉันหรอก แต่ว่าพอได้เห็นกันและกันก็รู้สึกว่าชีวิตมันยังมีด้านงดงามอยู่นี่นาเนาะ บางคนอาจจะเคยถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังนะคะ บางคนอาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ หรือเขาอาจจะเคยทอดทิ้งคุณก็ได้เนาะนะคะ มีคนชอบดื่มกาแฟยามเช้าในนี้นะคะ อาจจะชอบดื่มชาหรือกาแฟ แล้วก็อาจจะเคยใช้เวลาแบบไปคาเฟ่ไปจิบกาแฟร่วมกัน หรือแค่ได้ตื่นขึ้นมาเจอคุณยามเช้าเนี่ย ก็เป็นวันที่แสนพิเศษแล้วแหละ และบางคนน่าจะเคยมีอดีตร่วมกัน เพราะว่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่าวันเวลาเก่าๆมันคอยเยียวยาเขาเสมอ วันที่คุณกับเขาเคยมีความสุข อืม อ่ะ ดูลัคนาราศีหน่อยเนาะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราก็เคลมพลังงานไปว่า โอเค เป็นฉัน ฉันมีคนที่แอบรัก แอบชอบ ก็ดีนะคะ เราก็คิดให้มันฟินๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ อืม ลัคนาราศีคุณหรือเขานะคะ นับทุกแบบเนาะ Cancer ค่ะ กรกฎ ธาตุน้ำนะคะ Virgo กัน ธาตุดิน Sagittarius ธนู ธาตุไฟนะคะ Pisces มีน ธาตุน้ำ มีน้ำสองน้ำนะคะ อาจจะมีคนที่เกิดนะคะ วันอังคาร อืม วันศุกร์ ศุกร์คูณสองนะคะ พลังงานของคนวันศุกร์เยอะเนาะนะคะ แล้วก็มีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ อาจจะมีคนที่มีตัวเลขวันเกิดนะ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สาม สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ หก สิบหก ยี่สิบหก เนาะ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด และอาจจะมีคนที่มีเดือนเกิด มกราคม หรืออาจจะเป็นเดือนที่สำคัญก็ได้ เดือนที่เป็นจุดพลิกผันชีวิตของคุณกับเขานะคะ เอ่อ มกราคม มีนาคม นะคะ มิถุนายน กรกฎาคม นะคะ และพฤศจิกายน ก็ไม่รู้นะจ๊ะ เป็นพลังงานของใครกันเอ่ย หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง ทักเข้ามาได้เนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ